เปิดคลิปมาก็ตื่นเต้นเลยนะพี่น้อง อุ้ย ฟ้าก็แตก ฟ้าฮ้อง ฟ้าแตกตอนนี้นะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง ว่าอยู่ ข้อยว่ามันครึ้มอีหยังสองสามมื้อเนาะ บัดได้แท้เห็ดปวกออก เว้ากันว่าสิไปมื้ออื่นเช้าแหม ป้าแหล่ไปหาเห็ดมาแล้ว เพิ่นได้เห็ดพี่น้อง ก็เลยสิมาจอบถ่ายเห็ดปวก เห็ดปวกเขาดอกออกรอบนี้เนาะ เฉพาะมันครึ้ม มันเอาหลายมื้อแล้ว โอ้ ฝนก็สิมาเลยทั้งผู้ เห็ดปวกนี่มันดอกน้อยเด้อพี่น้อง เก็บเพื่อสิเต็มกะต่า เออ จักมาแต่ไสแล้วลุงไข่ จักหน่อยลูกชายมาก็บ่เหงานะลุงไข่ บ่ได้อยู่สองเฒ่าแล้วบัดนี้ เจแหละแท้ กำลังชวนว่าไปบ่ตอนแลงว่ะ มื้ออื่นเช้าว่ะ เพิ่นไปแล้วพี่น้อง เพิ่นลอยไปผู้เดียว เพิ่นได้เห็ดปวกเลยมาถ่าเพิ่นอยู่เถียง เอ้ย พระเอก ป้าแหล่มาแล้ว ป๊าด ฝนมาแล้วพี่น้องตอนนี้ เจ๊แหล่มาแล้วพุ้น ไปลอยเก็บเห็ดผู้เดียว ฝนมาแล้ว แล่นแล่น <laughs> คันเห็ดออกข้อยอยู่บ่ได้ดอกพี่น้อง ข้อยตื่นแต่ตี 3 ข้อยก็ไปได้ เรื่องหาเห็ดเอาให้ไว้ใจข้อยพี่น้อง ป๊าด ฝนเป็นตาแฮงแท้ <laughs> กะต่าเห็ดขว่ำเด้อ ไปลักเก็บเห็ดผู้เดียวนะเว้ย ป๊าด คนหมาน ใส่ยายกะต่านะ ป๊าด จนเต็มกะต่า
หมู่เดียวสามคนเก็บอีก
ป๊าด เก็บแถวใด
ผู้หน้าใดขึ้นมา
เลาะนาเฮาเลาะแล้ว
เออ เลาะแล้ว
โพดโพ หมู่เดียว อยู่บ่ได้แท้ๆ บาดนี้เจ้แหล่ไปหาเห็ดมาแล้วพี่น้อง
เห็นเห็ดพอดีก็เห็นคนพอดีเลย
เกิ่งกะต่า หมานเด้อนี่
หมู่เดียวเด้อนี่
เห็ดปวกเข้าดอพี่น้อง
เก็บนำกันนี่แหละ
ป๊าด ไปลอยเก็บเห็ด เฮาผู้นั่งอยู่นำกันก็บ่เอิ้น
อ้าว ไปเด้อ ไปหา ไปกันยังไปหาเก็บหาเห็ดกันเด้อ กันยังวะ
เขาชวนเจ้าอยากไปแน่ บ่อยากไปแน่ เพราะมันแดดเนาะ
ไปย่านเจ้าบ่ไปแล้ว
แดดนี่เนาะ ไปแล้ว เก็บเห็ดมาทุนก็ได้ มันบ่มี
เอาเห็ดปวกใหญ่สิเด้เนาะ แค่นั้น
บ่ เขาใช้บ่ให้ป้าออกได้เห็ดปวกนี่
เออ แม่นอันนี้ กำลังเห็นเห็ดตาบ้านโมงเพิ่นมาพอดี เพิ่นมานั่งจุบจะอุ้มขนาดเลย บ่ได้ติ่งไปใส่กี่บางคนที่เราไปหลอกเก็บ
นางขี้กะถ่ายคลิปน่ะนะ
เพิ่งกะต่า
เบิ่งแน่พี่น้อง เก็บเห็ด
เอ้ย คือบ่ไปหาเห็ดหาหอย
ย่างไปเมื่อกี้ได้
ที่แม่นเห็นบ่มันหลายที่ว่าซั่น ถิ่มโทรศัพท์ เอาเนี่ยโทรศัพท์ว่าซั่น ปาโทรศัพท์ บ่ได้ถ่าย
ของอีตาน่ะก็จะครึ่งกับครึ่งกับตาเนาะ สิเก็บนำเฮานี่
น้อยกว่าน้อย
แต่เตี้ยก็ว่างแต่เตี้ยก็ไล่ก้นเข้าไปลงไปหั่นแล้วก็ดี
อยู่บ่ได้โลดป่านนี้
เออ เห็ดปวกน้อย
มันออกแล้ว
มันหอมพี่น้อง เห็ดอันนี้นะ
มันหอมกว่าเห็ดปวกใหญ่เลย
รอบสุดท้าย
ผัดแซ่บได้
เห็ดในช่วงเขาเหลืองเขา
รอบสุดท้ายเด้อนี่
เห็ดปวกอันนี้แหละพี่น้อง มันผัดแซ่บนะ มันน้อยพอดีคำ หอมพร้อม
แกงมาน้อยเดียวก็พอกิน
ป๊าด ได้จนเกือบเต็มกะต่าเนาะ เห็ดปวกน้อยนี่บ่เก็บจนเมื่อยบ่ได้
เดียวยังว่าเก็บเห็ดปวกน่ะ สามคนเก็บน่ะ
มันผัดบ่ได้ก้นเนาะ เห็ดเนาะ
เออ ล้างก็จนเมื่อยพุ่นแหละ มันสิขายบ่ดีของมัน ขายบ่ล่ะ ขายอยู่
ขาย
บ่ขาย บ่ฮู้
มึงแน่
เอามาขายไหม
เห็ดปวกเขาดอเนาะ อันมีน้อยกว่านี้อีก เห็ดปวกจิกพี่น้อง
ยัง
อันนี้เลย นี่
อันนี้แล้ว
อันนี้บ่
อันนี้มองมันดินทราย
เออ มันงามแหละ มันก็เลยดอกใหญ่
ขายบ่ มาตาซื้ออร่อยหนึ่ง ขายเยอะ เอา
จนนั้นมันออกลายก็บ่อยาก อยากได้แต่เงินได้บัดนี้
ขายไปกี่
รอบแรกก็อยากกินซะก่อน
กินเลยเด้ มื้อเช้านี่
เออ ได้กินแล้ว
ทั้งปวกทั้งโคน
เอาดึงปวก ดึงปวก ดึงปวก
มันแดดเนาะ
มันปลุกไม่ตองนะ ไม่ตองบ่ได้เห็นมันเด้ ไม่ตองปลุก
ซ้ำหนึ่งบ่เห็น
อันซะไม่ตองปลุก
มันเห็ด
เออ ทางสิไปทางใดปะแหละ
ก็ไปที่เดิมเนี่ยลงไป
ที่เดิม มันไปเก็บบ่ก่อนไปรับต่อ
ก็บ่แล้วก็ลงไปนี่เฮาบ่ทันได้หาเนาะ เฮาไปแต่ในหันนี่นะ
ไปเก็บ
สรุปก็คือไปแป๊บเดียวนี่ คือไปแล้วก็พ้อโลดแม่นบ่นี่
เออ
ไปพ้อแล้วก็เอามาโลดแล้วนี่นะ
เออ
บ่ คันแม่นว่าบ่มีอีตาบ้านนาโมงนะก็โทรเอาเจ้าก็สิได้อยู่
มันหลายคน
มันหลายคน
เพื่อเจ้าไปเขาก็สิเก็บ
คันแม่นว่ามีตัวนี้ก็หยุดซะก่อน โทรเอาเขาก่อน
บ่ เห็ดแต่มัน
เอาอีกี้มันก็ถ่ายคลิปซะอยู่หั่นนะ บาดว่าอีตาน่ะมาแล้วเนาะ
น่ะสิขายอยู่ ซื้อไว้ให้ไอ้แป๊บนะ
เพื่อมันบ่ได้มื้ออื่นเด้สะลอย
แล้วแต่
โอ้ย เพื่อแป๊บมาก็เห็ดยังออกอยู่วะ จับหมูแล้วบ่แม่นบ่
ยัง
เห็ด
20 ผู้ 20 อุตส่าห์ตัด
สาม
เออ เราจับดิ
คือว่าจับหมู
จับ
หลายลูกบ่
จะโค
มันจับ
ถามแล้ว ไข่น่ะก็ได้
พูด เป็นไข่ก็
อันผู้บ่าวตัวเดียวนี่ไข่ ถามไปเอากระตุกมาอยู่ เป็นบักตัวหนึ่ง
โทรรอบนี้เจ้แหล่มานพี่น้องเอ้ย
เอ้ย มาน
รอบก่อนได้กินเห็ดอยู่บ่
ได้แหละ เราก็ไปลอยเก็บเอา พอได้กิน เออ
เขาก็พ้อกันแล้วว่าไปแหละ ไปทางไหนอีหล่า ว่าซั่นใด
ตะกี้นะว่าสิบ่เลาะไปเลยได ว่าสิลงไป
เลาะขึ้น เลาะขึ้นไปเลยว่ะ เพิ่นแย่มดแดงเลาะไปเสียงเพิ่นเอิ้น โอ้ย
เอิ้นกันจนเมื่อยจนอีตาน่ะมา เอิ้นหลายกัน
เอิ้นเห็น
เออ เอิ้นค่อยก็บ่ได้ยิน บ่ได้ยินเด้ เอิ้นกี่บ่ได้ยิน เฮ็ดแต่หมอเอง
คันเห็ดออกแล้วบ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็บ่ได้ส่วน
มื้ออื่นก็ไปหาเอาไปกิน
โอ้ย ถ้ามันออกหลายน่ะได้ ผู้ใดไปก็ได้ ออก
ถ้ามันออกซ้ำนี่มันก็ซ้ำพอเก่ง แต่พอสิได้อยู่บ่จักเลย
ได้อีดอก
อ่ะ ฝนเซาแล้วลูก
อ่ะ ฝนเซาแล้ว
มื้ออื่นน่ะได้บ่มีไผทันอันเผาดอก
ยังโคมไปบ่ยาย
บ่แม่น เราพื้นก็เฒ่าปานนั้น
เมื่อเบิดแล้วก็เมื่อจับแลกเหยียบนั่นเถอะ ดูแล้วว่านั่นแล้วแต่อารมณ์กูดอก กูจะตื่นไปได้ก็ได้
สวย โอ้ย อารมณ์เฮาสวย
นั่นแหละ เพื่อแจ้งร้านไป
ไป
เข้าห้องได้ปีนี้
สี่
เออ เมื่อบ้านใหญ่
เมื่อแต่ปีแล้ว
เห็ดออกอีกแล้วท่านผู้ชม ฮักกะวิดเห็ดอัน
เอาแม่เสียมหน่อยละ
เห็ดซำมะปีไปบ่กี่มื้อนี่
อยู่บ้านบ่าวน่ะออกหลายแล้วบ่
หมอยังเก็บเห็ดรวมอยู่หมอ
ยังบ่ทันออกในบ้านเขาออกกำลัง
ออกนำหลัง
เออ บ้านเขาออกนำหลังนะ งัวเด้อลูก
คันปารีไปเฮาย่านย่างบ่ฮอดดอก
โอ้ย
ใช่ ไผจะมาปีซุมเฮาไป
สิไปบืนฮ่องลงฮ่องก็ยังบ่ได้ไปเลาะ
ปัดเข้าไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเลยเนาะ โอ้ย เฮาบ่อยาก
ไปก็บ่ได้ดอก เบิ่งฮ่อง เบิ่งบ่กี้ตกลงไปนั่นเพียงแอวผู้กันนะฮ่องผู้
นึกว่าเพิ่นเป็นมีเสียงกระลุกกระลุก ก็ตกฮ่อง
ความสูงน่ะได้แงนผู้ใดฮ่องน่ะ ปีนขึ้น
ไป
ปีนขึ้นปีนลง
ไปแบบไปเปลี่ยนฮ่องเด้ ไปเปลี่ยนทาง รอบก่อนน่ะไปฮ่องน้อย
จะเอาสิขึ้นเอากระปุก
จอบอยู่หั่นนี่ หม่องเก็บกับอันแป๊บ
บ่แม่นเห็ดอันนี้บ่
เห็ดอันนี้
ไปจอบได้ไหม พรชัยเจ้าสบามอยู่
สีเหลืองมะนาว
จะกล้าหักจ้องให้ตัวเองมาเช่น
ป้าเห็ดอันนี้หมู่ใหญ่เด้อ สามคนยังว่าได้ซ้ำนี่
เกือบสองกะต่าเนาะ
สองกะต่าปลาย คันโฮมกันนะ
บ่เคยมาเลยบ่ มันดอกดำพี่น้อง
เก็บนำกันสาม
บ่เห็นดอก คันบ่รู้
บ้านนาโมงนำ
นั่น
เขาขุดกิโล
คันมันบ่บานนี่ที่ไผเห็น
บานยังบ่เห็น ข่อยบ่เห็น
เออ
มันไม่ตก
เห็นอยู่อีแหละไป
เอาอ้อยนั่งอยู่นี่ โอ้ย ไปรอหาเห็ดก่อน
เฮาบ่ได้ยินเนาะมอน
อ้าว คือว่าพายกะต่าลงกะย่างไปนี่
บ่ บ่ได้แนม
ไปรอหาเห็ดก่อนเด้อ
เบิ่งงานโทรศัพท์
กะย่างนี่กะรีบก่อนในสวนแต่แอนนี้ อยู่ว่าจะไปหาเห็ดกับไผผู้เดียว กะเลาะเลาะ
นี่พรุ่งนี้เจอกันที่ป่าเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกออกแล้วจ้า เออ คันเห็นเขามาได้มาจริงๆ จังๆ อันนี้เขาก็จะไป
เอาตาเตี้ยมาได้น้อยนึงเจ้านี่
เราก็ไปได้ตอนพองกับเฮา
คืนนี้เราก็ได้น้อยนึง
ถามนั้นเราว่าเราเก็บในเถียงเขา
เออ แล้วก็เอาเถียง
แกง
เออ
โอ้ย แกงกันอยู่ผักก็ได้น้อยนึง
ตะกูเว้ย ตัวนี้นี่แกง
แกงหนึ่งจ้ำแจ่วบ้านเฮานะพี่น้อง
กินแล้วลูกเขาออกมาเลยนะ
แค่บ่ได้หลายเรียรอยจังได้พัดเนาะ แต่เก่ามาได้ก็พอจะได้แกง
เห็ดปวกนะได้หลายไปได้แกงกะเบิด แกงเต็มหม้อกะเบิดเต็มหม้อ
เนาะ เห็ดอันอื่นบ่อยากลำ
เออ ประเทศอันอื่นน่ะนึ่งกับอยู่หั่นแหละ
มันหวานเลยพี่น้อง มันแซ่บ
รอบสุดท้ายแล้วจ้ะ รออีกปีหน้าพุ้นเด้อ
รอบสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง มื้ออื่นถ้าติดตาม
อยู่ป่า
ที่ป่าเห็ด
ไปอีกมื้ออื่น ไปมื้ออื่นกันพ้อนั่นนี่หมู่นั่นนี่ใครอยู่นี่เนาะ
ห
มู่มันไง
พ้อหมู่ใหญ่ๆ เนาะ หมู่เดียวเต็มกะต่านี่ก็คัก
เอาน้ำฮ้อนลวกน่ะ เห็ดบ่แซ่บ ก็คือเฮาอยู่
มันหา
น้ำมันออก
เออ แม่น มันหนาของฮ้อนๆ เฮาถกลงหั่นน่ะ
ล้างง่ายอยู่ แต่ว่าน้ำมันออก ล้างแบบใส่เกลือนี่ดีกว่า
นัวเข้าไปอีกบ่
มันมีแต่บาน มันเก็บ
มื้ออื่นเฮาว่าบานบ่แล้วปานใด
ตัวบานตัวจุ่ม อันนี้นะ คันแบบว่าคันเฮาบ่เห็นนะ ฝนตกใส่นี่นะ
เน่า
เน่า เป็นมันหลัง
นี่มื้ออื่นมันก็บานแล้วนี่ เพราะว่าฝนตกเด้นี่
เจ้แหล่คนมา
โอ้ย ของก็มา ของก็ได้มานหมด เห็ดหมู่ใหญ่นะหมู่ ไปหาแต่เก่านะ สองสามดอก 10 ดอก
คันเอาไปแต่เช้านะ ก่อนคนบ่ทันหานะได้เนาะ
แม่น
หาเห็ดนะ
ได้จังว่าอยู่ดีๆ บ่คิดไปหาเห็ดบ่
เอาไปย่างลงไปลงมา เขาบอกว่าไปหาเลาะหาเห็ดกันเด้อ กินหน่อยหินหน่อยหิน
ไปก็พอดีได้เลยพุ่นนะ มานึกคาดสิได้
คาดสิได้ บ่ยาก
นายทุมมาใส่พวกกู เคยลงไปทางพุ่น
สิลงไปอีหยัง ในเถียงแล้วนั่น
มันออกบ่นั่น
ป่าในใต้เถียงแล้วนั่น
เออ เคยลงไป
ในแคมไฮ่นาแล้วนั่น ตรงในแคมไฮ่นานี่เทิง ในทางบ้านนาโมงเที่ยวนั่นเดียว ต่อหน้ากับสุเจ้า แล้วก็ลงมาในป่าติ๋ว
มันเคยออกทางนี้ อดใจบ่ได้ดอก
มันก็ยังเว้นอยู่ได๋ 4 โมง แต่กี้ว่าสิบ่ทันมา มันมืดพ้น
เจ็ด
มีผู้บ่าวมาตอบ
โอ้ย
หายกัน มีผู้บ่าวมาตอบจ้า ช่วงนี้
ช่วงฤดูส้มพันธุ์เธอ
จุ่มมันก็ยังจุ่มใหญ่ ถ้ามันออกนอกหัวโพนนะมันน้อย
มันดินงามเนาะ
ๆ มันดินงาม
เบิ่งในขานะ
ขา
เพิ่งใบตองขึ้นมาได้
มันเพิ่งใบตอง ใบตองปลูกมันได้
ขาน้อยๆ ยาว
บ่ได้เห็นได้สะลงไปสะลงมาอยู่ มันใบตองหลายมันปก
บ้านเฮาคันเห็ดปวกหลายนี่โล 250 เนาะปะแหละ เขาเจ้าขาย
มื้ออื่นรอ ใครอยากซื้อรอได้เลยเหรอแหละ คุ้มลุ่ม
เราเอาไปก่อนแล้ว
เอาคุ้มนี่เขาเจ้าไป เขาเจ้าเบิ่ง เขาเจ้าขายเลยแหละ
ปวกเขาดอ
เอาน่ะคือเก่ามันได้ให้หน่อย
หลายเติบแล้วนี่พี่น้อง จังได้เต็มกระต่านี่ เก็บบ่แม่นน้อยๆ นะนี่
คันเก็บผู้เดียวนะสองกระต่า สองกระต่าไป
เห็ดมันบ่คือเห็ดปวกใหญ่เด้ เห็ดปวกใหญ่ยังว่ามันเนาะ มันตอกใหญ่แป๊บเดียวเต็ม อันนี้เห็ดปวกน้อยนี่เพื่อสิเต็ม แต่ว่ามันออกในดินทรายก็ถือว่าดอกใหญ่เติบเด้นี่ จังจะซ้ำเห็ดปวกใหญ่พุ้นละ
นี่
คันแม่นบ่อนบ่งามในดอกน้อยๆ พี่น้อง
ดอกน้อยๆ บานเพเวะ
ขี้คร้านฮอดล้างพุ้นละ อันนี้นะมันใหญ่เด้ สะออนเด้เนาะ ข้อยอยากเก็บดอกข้อย ผัดนี่พอดีคำโลดนี่นะ ดอกบาน ผัดกินนี่ก็คัก
อาหารแลงซะแล้ว ข้าวลงไปกินข้าวปุ้นสองสามเทื่อเลย
กินเทื่อเดียวให้ท้องเนาะ กินไปปั่นกินข้าวแล้วก็ยังว่าไปหาเห็ด มื้อเช้านี่แม่เฒ่าลาวไป ลาวเก็บอยู่ในอันนี้ ในห้างน้ำดำนี่ หมู่บ่ได้ใหญ่ ลาวเก็บนะ ลาวพอแกงนี่แหละ ไปลำของลาวแหละ แต่เอาผู้ไปเก็บนำซุข่อยนะ สะแตกบ่แล้วหม่องลาวเก็บ
มันหอมเนาะ เห็ดนี่เนาะ
กำลังเว้าว่าเห็ดปวกออกเนาะ
พี่น้อง คู่มื้อนี้ มันเลยแบบเป็นหมู่บ่ใหญ่ คันเก็บก่อนมันได้
บัดเฮาบ่ไปหายามมื้อเช้าแล้วนะ
เฮาก็ได้หมู่บ่เต็มกะต่า ส่วนหลาย
พอได้แกง
พอได้กิน เหลือหลอดตาขะเยือง
บ่ได้เด้
โคกห้วยแดง
เนาะ เห็ดอันนี้เอาไว้แถวข้าง คันไฟขาดนะจื้ออยู่ แต่ว่าปีนี้ไฟไหม้เลย เลาะอันนั้นขึ้นมาบ่ฮู้มันสิออก
ไฟไหม้ไปเลย
ไฟไหม้ แต่ละปีเท่านั้น
อันนี้มีแต่ไฟไหม้เป็น
มีแต่แถวข้างน้ำตกเนาะ บ่ไหม้ แค่นั้นก็ออก
ของพ่อเยซูเราก็สิได้บ่จ๊ะ มีหอม
บานไวเห็ด
พวกออกเทอันนั้น
ทะเลได้กินเห็ดอันปวกนี่เขาดอก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกเขาดอยเนาะ เฮาเอิ้นไปแหละ
แต่เก่านะมันออกมาจนหัวลมออกก็ได้ จนเกี่ยวเขาไปแล้วแต่เก่า
จนเขาเหลืองเนาะ
เกี่ยวแล้ว ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวแล้ว
ปีนี้มันออกไวเห็ด
บ่ เดี๋ยวนี้นะเห็ดอันตั้งมันออกไว มื้ออื่นสิบ่แล่นตำกันพู้นเนาะเจ้าป่า ป่าผัดป่าบ่ใหญ่เด้พี่น้อง
มีแต่นำหางนานะ
ป่าบ่ใหญ่
ป่าบ่ใหญ่
สามว่าบุญนะบัดนี้
แต่เก่ายังว่าไฟบ่ได้ไหม้
แนมเห็นง่ายอีกเนาะ ไฟไหม้บ่ค่อยหก
นะ คันไม่ต้องปรุงฮะ หักแคมทางนะ บ่ดำนี่ก็ยังบ่ทันได้ออก แต่เก่ามันออก
ฝนก็ตกพออัน พอว่าฝนตก
ไปหาเห็ดซ้ำเสี่ยงดวงเลยพี่น้อง
เออ
ดวงบ่ดีบ่ได้
เห็ดปวกก็มันบ่ได้ออกทั่วทีปเด้พี่น้อง มันออกแต่บ่อนมันออกเด้
มาปีใด
มันเคยออกบ่อนนั้น มันก็ออกแต่บ่อนนั้นน่ะ ต้องฮู้จักบ่อนออก คันย่างทั่วทีปมันบ่ได้เด้ คันคนฮู้จักบ่อนออกก็ย่างไปจอบเอาแต่บ่อนออกมันก็ได้แหละ คะแนนไปก่อนหมู่
ไปก่อนหมู่ก็คันบ่แม่นของเฮาก็บ่ได้คือเก่า
คือเฮาไปจอบเช้าจอบแลงนะ บัดพอบ่ไปจอบมื้อหนึ่งเขาเอาไปแล้ว มันออก <laughs> ขาดสิเป็นของเขาบ่
ผูกแล้วงัวนะลูก มันยังเว้นอยู่
หักครึ้มฝนเนาะ
ตะกี้ว่าสิบ่ทันมา
มืดมาดิ คือฝนสิตก
ฝนตกมาแล้ว
แอะมันนั่น
แล้วพายุไปจ้ะ
แล่นนะ
มันแล่นกายเนาะ ฝนแล่นกาย
ยังสิเลาะกลับลงมาอีก สิมาเข้าป่าตัวนี้
จนเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ยังหลายอยู่เลยนะ
มันดอกน้อยเนาะ เก็บจนเมื่อย โชคไผมันมันจ้า โชคบ่มันก็บ่ได้
หาเห็ดปวกต้องเอาโชคว่ะ
ปะ มื้ออื่นเจอกันที่ป่าเห็ดพี่น้อง คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปแล้วเนาะ สบายดี
สบายดี